สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เรามาให้3รัฐนะคะ3รัฐวันนี้วันที่12นะคะ เดือน8 64นะคะ3รัฐวันนี้3รัฐวันนี้เราให้เด่นๆไปที่ตัวนี้เลยค่ะ86นะคะ88นะคะ85ค่ะ885กันกับหัว89นะคะ82แล้วก็81นะคะ กันก็จะเป็น65นะคะ65กับ21นะคะ กันนะคะ เด่นมากมายก็คือ86 88นะคะ วันนี้อาจจะมาเบิ้ลนะคะเลขนะคะ เยอรมนีอังกฤษรัสเซียนะคะเป็นแนวทางนะคะวันนี้ แนวทาง3รัฐนะคะ3รัฐ แนวทาง3รัฐนะคะวันนี้ วันที่12วันแม่นะคะฟันให้เลย86นะคะถ้าไม่หนีไป89นะคะ เลขถ้าไม่หนีเบิ้ลก็88นะคะ ให้8ชุดนะคะ ก็2165ก็กันไว้แค่นั้นเองนะคะ เด่น8นะคะสายรูดสายลากก็86นะคะ86 86 89นะคะลาก88ไปด้วยนะคะ เบิ้ลบนนะคะอาจจะเบิ้ลบนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะบุญมาวาสนาเกิดนะคะ ก็ฟัน8นะคะ รอง6ค่ะ ฟัน8รอง6สายลูดสายลากนะคะสายลาก86 89 88ค่ะตามนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่อง Maxwin Number One นะคะตัวนี้ นะคะ ถ้าได้ประมาณ 5,000 ผู้ติดตามแล้วเราก็จะแจกสูตรทุกๆท่านนะคะ3รัฐนะคะ สูตรนี้ง่ายมากนะคะเอาไปเลยเม็ดเดียวนะคะ นะตามได้เลยเมื่อวานก็มาเลยเม็ดเดียว1001นะคะ นะสูตรง่ายมากนะคะ นะแต่เราขอสัก 5,000 ผู้ติดตามก่อนนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากได้ก็ช่วยกดติดตามนะคะ กดติดตามแล้วก็แชร์กันด้วยนะคะจะได้ยอดเร็วๆนะคะ นะเราก็จะแจกสูตรทยอยเลยถ้า 5,000 ผู้ติดตามแล้วนะคะ เราจะทำสูตรลงแล้วนะคะ เราจะไม่ได้ให้แล้วนะเราจะทำ สูตรลงนะคะก็จะ ไม่ได้ให้ทุกวันนะคะ ทำสูตรลงแล้วเราก็จะไปต่อกันที่สดๆกันที่กลุ่มเลยนะคะ เราจะไปต่อสดที่กลุ่มที่นี่ก็จะเป็นลง เป็นลงสูตรนะที่กลุ่มจะเป็นเล่นสดนะคะขอบคุณทุกคนค่ะเจอกันคลิปต่อไปนะคะดาวโจนค่ะต่อไปนะคะบ๊ายบาย